จึงพัฒน์สุธีพหนาพรชั้นป.3/4 เลขที่ 23 วันนี้หนูจะมาเผยตนในหัวข้อฉันจะเป็นเช่นข้าและชาวนา ข้อตอนที่ฉันทำไม่ดีที่สุดคือคิดคำในเขียนบางอย่างเกี่ยวกับข้าฉันรู้สึกดีใจพระฤดูต้องข้าขั้นตอนที่ฉันทำไม่ดีคือแต่งกลอนสี่ข้าทำไม่ได้ให้ครูช่วย ฉันขณะทำฉันรู้สึกเสียใจ ฉันจะปรับปรุงฝึกแต่งกลอนสี่มากขึ้น ฉันเปรียบเหมือนกับข้อดอกพะยอฉันเป็นคนผอมเหมือนข้อดอกพะยอที่เมล็ดผอมเรียวยาว คุณธรรมชาวนา คุณธรรมชาวนาที่นำมาใช้คือ การแบ่งปัน ฉันจะแบ่งปันขนมให้เพื่อน ฉันจะ ถ้าเพื่อนอยากกินขนมที่ฉันมี และเอาคุณธรรมของข้อคือความรับผิดชอบ ฉันจะรับผิดชอบตัวเอง การแต่งตัวใส่เสื้อเองทุกวัน ขอเชิญบทกลอนที่หนูแต่ง ขอเชิญบทกลอนที่หนูแต่ง ในหัวข้อฉันจะเป็นเช่น ข้าและชาวนาฉันชอบแบ่งปันทุกครั้งที่มีขนมหลายสีมากินด้วยกันฉันรับผิดชอบที่มอบมาให้ใส่เสื้อเร็วไวไม่